แค่พูดถึงยังออกอาการเกรงใจสีภรรยาแบบปิดไม่มิดเลยนะคะ ตลกซูเปอร์สตาร์หม่ำจ๊กมก ที่ควบทั้งหน้าที่ผู้กำกับและนักแสดงนำในหนังขายขำแยมยโสธรสามที่มดเอ็นดูภรรยาร่วมแสดงด้วยในบทแฟนเก่าค่ะ ถึงอย่างนั้นนะคะ ผู้กำกับอารมณ์ดีก็เผยว่า แม้จะต้องเข้าฉากเลิฟซีนกับภรรยาสุดที่รัก แต่ก็ไม่รู้สึกเขินแต่อย่างใดค่ะ
ผมไม่ได้เขินนะผม มืออาชีพอยู่แล้วผมเฉยๆแต่แต่ แต่ว่าภรรยานะภรรยาเขาคงจะเขินๆนิดๆหน่อย เวลาเขาเล่นผิดเล่นอะไรไปผมก็ไม่กล้าไปบอกกลัวโดนด่าให้ผู้ช่วยไปด่าให้ผู้ช่วยไปบอกเอาไปติวก็โดนด่าอีกใช่เขาอยากเล่นเป็นธรรมชาติเขาก็บอกไม่ต้องบอกเขาบอก
สุดท้ายภรรยาเป็นผู้กำกับแทนเลยไหมพี่หม่ำ
ก็คงประมาณนั้นทั้งชีวิตจริงทั้งในทั้งทั้งทั้งในหนังใช่
พี่มดได้ค่าตัวไหมครับ
หนักกว่าค่าตัวอีกครับ กระเป๋าไม่รู้กี่ใบต้องต้อง คือต้อง คือแบบ ต้องหาวิธีทุกวิถีทางที่ให้เขาเข้ามาเล่นน่ะเราบอกก็ไม่ได้นะลูกยังบอกได้ไงเมียบอกไม่ได้มีแต่มันบอกเราใช่ เราก็ต้องยอมเพราะเรารักเขาไงใช่
เรียกว่าอยู่ชมรมคนเกลียมัวกลัวเมียอย่างไม่ต้องสงสัยเลยละค่ะ